สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับงานลินินค่ะคุณขา ตัวนี้อกอยู่ที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นนะคะ เออเขาเรียกว่าอะไร คอจีนเนาะ คอจีนกระเป๋านะคะ เก๋ๆแบบนี้ค่ะ แขนข้อศอก คุณลูกค้าท่านไหนนะคะ ชื่นชอบนะคะ คอลเลกชันรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมดนะคะ สามสีค่ะ ถ้าอยากจะเปิดนะคะ ช่วงนี้เพื่อให้คอมีความรู้สึกว่าสวยขึ้น แซ่บขึ้นก็นะคะ เอาตัวรีดค่ะ รีดสักนิดหนึ่งนะคะ แล้วคุณจะนะคะ ได้งานสวยๆอีกหนึ่งแบบใส่ค่ะ ส่วนถ้าใครจะเรียบร้อยก็ปิดไปเลยนะคะ เก๋ๆแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้มีด้วยกันนะคะสามสีนะคะคุณขาเรามีสีเอ่อตัวนี้พี่บีเรียกเป็นนะคะ สีฟ้า ตามมาด้วยนะคะ ตัวนี้เรียกสีดำค่ะ เห็นไหมลายเก๋นะคุณ ลายอย่างแจ่มเลยค่ะ แล้วต้องบอกว่าช่างรุ่นเอ่อร้านนี้ฝีมือดีทำไมพี่บีพูดคำนี้เหรอคะ คุณดูลายสิคะเขาต่อลายกันได้อย่างเก๋มาก ถือว่านะคะเขาเย็บลายได้เก๋นะคุณ นี่ดูลายก่อน อันนี้คือการต่อลาย ถ้าเกิดนะคะช่างฝีมือไม่ดีนะคะ ลายมันจะไม่แบบนี้ เห็นไหมคะ ลายเขาเรียกลายชน อันนี้เราจะในในศัพท์ของของพี่บีนะคะ พี่บีจะเรียกว่าช่างฝีมือดีค่ะ ถึงนะคะทำลวดลายดีไซน์ออกมาได้เก๋ๆแบบนี้เห็นไหมคะคุณขา นี่ยังมีหลุดบ้างนะคะ อย่างตัวนี้ก็หลุดสักนิดหนึ่งแต่นะคะถือว่าฝีมือใช้ได้เลยกับนะคะคอลเลกชันรุ่นนี้ค่ะสามสีด้วยกันนะคะคุณขา สีฟ้าค่ะ สีดำพี่ปีใส่เขียวนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบ ดีไซน์ลายผ้านะคะของร้านนี้ก็จับจองมาได้เลยค่ะ นะคะ แจ้งแอดมินมาได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แจ้ง อี พี ด้วยว่า อี พี ที่สองหกเจ็ดนะคะ อันนี้พลาดไม่ได้เด็ดขาด เพราะถ้าคุณพลาดนั่นหมายถึงว่าน้องจะหยิบสินค้าผิดให้นะคะคุณ ใครสนใจก็ ซี เอฟ กันมาได้นะคะ กับคอลเลกชันสวยๆแบบนี้อ้ออีกอันหนึ่งร้านนี้เป็นร้านที่นะคะ เติมของไม่ค่อยได้ ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าร้านนี้เป็นร้านที่เราเติมของไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเวลาสินค้าออกแล้ว รีบจับจองนะคะ ช้าหมดอดสวยนะจ๊ะคุณจ๋าสำหรับนะคะ ดีไซน์ลายผ้า ตัวนี้เหมือนลายม้าลายเนาะใช่ไหมเหมือนลายม้าลายนะคะ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์มาแล้วกันค่ะ ลิงก์ไลน์แอดเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนี้นะคะ คุณขา แล้วมาพบจะเจอนะคะกับคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันช่วงประมาณสัก สิบโมง สิบโมงครึ่งในทุกวันนะคะ เราเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้กราบขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ